สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคน บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องก็ประมาณเจ็ดโมงสิบหกนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนคือเก่ามืดๆครึมๆวันใดวันหนึ่งพี่น้อง กำมื้อนี้นาตาลีก็สิพาไปเก็บผักสไลมาทำเมนูเป็นอาหารพี่น้องมา อ่าหมกสู่กินไปกันเลยพี่น้อง ฮอดป่าผักสไลแล้วเพราะว่านาตาลีก็เข้าป่าหาเห็ดมาสองมื้อสามมื้อแล้วมันก็เปลี่ยนเมนูใหม่พี่น้องมื้อนี้มาเก็บผัก เก็บหญ้า ไปหมก ว่าซั่นซะ มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆครับผม อยู่ในหัวเกิดตามแคมหัวแคมห้าวพี่น้อง คือจะว่าหมกผักสไลว่าซั่นซะ โอ้ยเห็นในคลิปเห็นในเบอร์อะไรก็เรื่องๆก็เลยเลียนแบบเขาเจ้าลองเบิ่งพี่น้องเห็นเขาเห็นเขาเจ้ากินคือจังว่าแซ่บคือจังว่าอร่อยหั้นนะ เฮาก็สิลองเบิ่งพี่น้องมันก็ง่ายๆมันก็บ่ยากบ่บ่ซ่าหยังดอก เห็นเพิ่นหมกนั่น หมกใส่อัน ต้นหอมหมกใส่อัน หมากมันเพิ่นก็เอาคือกันได้ สำหรับคนมักขมก็คือว่าแซ่บคันคนบ่มักขมคือว่าบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องถ้าไปไปเบิ่งไปชม อ่า คันว่าขี้คร้านเบิ่งก็เบิ่งจักสองนาทีพี่น้องสามนาทีก็มีแฮงพี่น้อง เพราะว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านางก็โอ้ยลำบากลำบนพี่น้องเฮ็ด คลิปลำบากพี่น้องตื่นมาค่ำมาคิดหาแต่คอนเทนต์ บางเทื่อก็ปวดหัวพี่น้อง เที่ยงคือเที่ยงเที่ยงหาคลิปยังบ่ได้อยู่บางเทื่อก็ได้ ข้อว่าอยากได้พี่น้องก็เลยสู้ก็เลยซน อยากได้อยากได้อยากได้ พี่ยอดเลยพี่ อยากได้คือหมู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นที่มกนั่นเพิ่นที่ว่าหมกให้เราเบิ่งน่ะเพิ่นหมกใส่น้ำมันหมูพี่น้อง ที่หมากมา เพิ่นนาตาลีสิกินก่อน โอ้ถ้าบ่เห็น หน้ายังบ่ล้าง ผักสไลด์พี่น้องได้มาแล้ว เอากะทิมาหมก อันนี้ล้นไผ่แล้ว แล้วก็ใส่นี่เลย ใส่ใบตองไปเลย อันนี้ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมใส่ไปเลย ข้างบนมันแหละ แป้งนัว ผงแซ่บผงนัว หมกใบผักสะไล ใบหมักสะไล เพิ่นว่าถ้าบ่มีน้ำมันหมูก็ใส่น้ำมันพืช เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าหมกเลียนแบบเขาเจ้า ใส่หลายอยู่บ่ บ่ต้องใส่หลายดอก ปลาแดกพี่น้องบัดนี้นะ โอ้ย แมงวันกับ คือมาใส่หลายแท้เขาว่า เพราะว่าผักมันหลายพี่น้อง เผื่อมันสิทั่ว เราก็หมกเข้ากันเลยพี่น้อง เลียนแบบเขาเจ้า จักสิแซ่บบ่แซ่บก็ว่ากัน ก็บ่ว่ากันพี่น้อง ลอง ลองเบิ่ง หลายโพดแล้วล่ะพี่น้อง เขาเจ้าน่ะขยำ ขยำก่อน เราบ่ เราบ่ขยำก็ได้ติดมันก็ แล้วมันก็เข้ากันเองเนาะ หมกใบผักสะไล โอ๊ย มันบ่ฮอดกันซะ อ้า ทางนี้น้ำปลาแดก แทนที่สิเฮ็ดนั่น เฮ็ดน้อยน้อยเข้าพี่น้อง ถ้าเราเลียนแบบเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้แหละ อะ เขาบ่ได้หมกหลายคือนาตาลีเขาหมกน้อยน้อย คือสิบ่โดนเนาะพี่น้องเพราะหมกใบไม้ซื่อเนาะหมกใบผักซื่อๆอันนี้ใส่ เดี๋ยวแต่ค่อยเบิ่งนำกันพี่น้องสุกจั่งว่าว่ากัน สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้ว อัน แนวมัดก็ขาดเลย สุกแล้วพี่น้อง อ้าถ้าบักคักแท้อีนะ <laughs> เครื่องนี้บ่สุก แต่ว่าโอเคอยู่พี่น้องเราก็เอาออกพุ่นเพราะใบตองมันถกเด้ตัวนี้ถ้าเราหมกใหม่เรียน อืมแซ่บ เลียนแบบเขาเจ้านะพี่น้อง แซ่บไป เบิ่งลองมาก่อน หมกผักสะไล หมกผักสะไล อื้อๆๆๆฮ้อนๆ ใส่แล้วบัดนี้ กินจะได้น้อพี่น้อง ให้เพิ่นกินคือจะว่าไวๆเพิ่นกินในอันในคลิปน่ะ อืม อือๆ อันนี้หมากมัน จักสิกินไปจั่งใดมีแต่เครือพี่น้อง ก็เลยหมกแบบเป็นเครือคือเพิ่น อืม แซ่บนะ สำหรับผู้มักขมก็แซ่บถ้าขมนัวพี่น้อง อืม อืมครับ แซ่บไป มันคือบ่คือของเขาเจ้าว่าซั่น คือมีแต่ใบนะเฮานะ มันคือมีแต่ง่ามันแท้ อืม ฮะ อืม เตะบ่เลยเนาะ ลมพัด อืม ถามว่ารสชาติจั่งใด แซ่บ ออกขมๆ แซ่บ มันก็คือเราหมกปลาแหละพี่น้อง คือเราหมกปลาหมกหยังนี่แหละ เพราะว่าเราเอาน้ำปลาแดกใส่มันก็คือหมกปลาเนาะ โอ๊ยแซ่บ ลมบ่ ลมว่อยๆ ปลาแห้งพี่น้อง ลมพัดน้ำแกง อั่น ขึ้นมาจากคลอง อืม แซ่บ แหน่มึงคนนำกินข้าวไปนำ เราก็หมกเบิดกลางมันเบิดนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเด้มันเบิดนี่หั้นนะ ลืมฮอดปลาแห้ง ปลาแห้งไม่กินแล้วกินนี่ดีกว่าแซ่บ อืม แซ่บ บ่ได้ว่าบ่ได้ตั๋วพี่น้องแซ่บ ลองเบิ่งเด้อ ขนาดปลาแห้งยังบ่กินเลย แซ่บแซ่บ เอาจั่งซี้ซะหมกมื้อหน้าแล้วเอาก้านมันออกพี่น้อง ขอให้นักเรียนแบบเพิ่นเอาหมกแบบเพิ่น ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอื้อกินข้าวแห้งก่อน อือๆ ขอขอบคุณคุณหลายพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ที่เบิ่งที่ชมละ สบายดีสวัสดีค่ะ